ถ้าบอกว่าเนื้อรอบนี้ยาวมากจะ spoil ไหมอ๋อไม่หรอกไม่หรอก
กลืนกินวิญญาณเจ้า
อย่างเงี้ยเราไม่เก็บใบนี้นะฮะเราเก็บใบนี้นะครับ
พวกปีศาจ คาดไม่ถึงแน่
เราจะมาเซตกันมาเซตกันมาเซตใหม่1 2 3คือ turn set นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรารอ no ได้มีไหม เก็บหยาด
ปลาต่อปลา
โอเคเรานับ no นะครับนับ no อันนี้คือ no ลดไป1แล้วนะ no ลดไป1นะฮะ turn หน้า no จะลด2 turn นี้ no จะลด2ถูกไหม ฉะนั้นลด2ถ้าเราจั่วเป็น no กับ something จะเป็นลด3ลด4พอลด4ปุ๊บเราลงได้เลยถูกไหมแต่นี้ต้องเพปเพื่อเอา no ไปกดดันนะครับ เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ต้องจั่ว turn หน้า turn นี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเพปไปก่อนอ่ะมันจะไม่ activate นะครับมันจะไม่ activate นะ เกือบเหงาเกือบเหงา turn หน้าเข้า turn no เป็นลดเท่าไหร่ลด3แล้วก็เป็น4 5เราจะลง no ฟรีนะครับแล้ว no จะหายตัวด้วยนะ โอเค เรายังไม่ trade นะเพราะว่า trade จะเป็นเพราะว่าตัวเรายังไม่ได้ตรงนี้ถูกไหมเราจั่ว no ก่อนนะฮะ จั่ว no มาต้องจั่วเลยนะต้องจั่วแบบนี้นะครับ ได้ไหม โอ้ตอนนี้เป็นโอ้โหเป็นโอ้โหเสียดายว่ะ อ๋อเพราะใบนี้เป็น card กลาง
จมสู่
ไม่เป็นไร
ความโศกเศร้า
เป็น no 0โอเคทีนี้เราเริ่มเซตแล้วเราต้องเริ่มเซตแล้ว วิธีการก็คือเราเล่นใบนี้เราไม่จ่าย mana อย่างนี้นะ mana เราต้องเข้าไปทำ damage นะฮะ เราต้องเข้าไปทำ damage เท่านั้นนะ ทีนี้เรายังไม่เล่นใบนี้ใบนี้จะเล่นคู่กับเพลปได้ถูกไหมมันจะเล่นคู่กับเพลปได้
เลือกยากจริงๆ
อันนี้เราศูนย์เข้าไปต่อยได้ศูนย์เข้าไปต่อยได้ใบนี้ tempo ได้ ใบนี้ tempo ยืนตรงนี้ได้แล้วก็เรา trade ทีนึงเพื่อลดค่าไล่ใบนี้หรือใบนี้ถูกไหม ซึ่งโอเคมากๆนะครับอ่ะไปดูรู้แผนแล้วก็ไปนะครับ งั้นเรา trade ก่อนนะครับแผนเรามีเราต้อง trade
เลือกยากจริงๆ
ใช่แม่งเดี๋ยวแม่งเข้าใบนี้แม่งโง่เลยนะถ้าเข้าใบนี้ก็จ่ายใบนี้ โอเค เราเล่นอันนี้ได้นะครับ
เอาเนื้ออีก
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยตา
ได้กลิ่นแล้ว
โอเคแล้ว turn หน้าเราขึ้นใบนี้ได้ขึ้น เอ็ดวินได้เราต้องหาตัว activate ก่อนเพื่อให้ใบนี้มัน run นะครับ ไม่งั้นมัน run ไม่ได้นะ โอเคอยากทัดไปนะครับ แล้วเขาน้อยเรา burst แรงอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหากับเรานะครับ โอเคอย่างนี้คือ heal over heal นะครับ over heal ไม่ดี ถ้าเล่นกับโลกอย่างเงี้ย over heal นี่คือเฮี้ยจัดเลยนะครับ พี่จะขึ้นเอ็ดวินไปเลยนะครับขึ้นจากเอ็ดวินไปเลย
พังมันให้หมด เราวินต้องพินาศ
ขึ้นเอ็ดวินไปเลยเพื่อหาตัวมากดดันนะครับโอเคอันนี้สวยนะ แม่เสียดายมันเกินไปมานานหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เราก็ ถ้าเราเพลบไปแล้วเราจ่ายใบนี้เลยไหม พี่ยังไม่ชอบจ่ายเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะ activate เลยไหม หรือจะจ่ายไปเลยถ้าจ่ายไปเลย turn หน้าเรามีโอกาสมี 4 second มีตัว Navel Seal ถูกไหม ได้จ่ายได้2 turn น่าจะมีเวลาอยู่เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามันต้องมากวนใบเนี้ยเพื่อมากวนใบนี้อีกทำให้ mana มันไม่ efficiency เอ้ยไม่ efficiency นะครับเราเล่นไปเลยนะครับ
เจิมมีดข้าหน่อย
อันนี้ขึ้น8นะขึ้น8นี่เคลียร์ยากพอสมควรนะครับถ้าโดนเอ็ดวินเตะไป8นี่คือล้มได้เลยนะ เจ็บหนักมากนะครับ turn หน้าเราต้องเพปใบนี้นะครับแล้วก็หาเป้าให้มันขึ้นให้ได้นะ
เจ้าไม่รู้จัก
ให้ระเบิดมัน activate ให้ได้นะครับ
เดี๋ยวข้าจะสอนให้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่แรงนะ จั่ว1จั่ว2จั่ว3ไม่มี minion เลย Forsaken Forsaken พี่ต้อง trade ก่อนนะ1จังหวะนะต้อง trade ก่อน1จังหวะ โอเคใบนี้ดีมากนะทำให้ ไอตัวนี้มัน activate ขึ้นใบนี้ได้นะพี่จะขึ้นเป็นอันนี้กับอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้า4เข้า6 turn นี้ตี turn หน้า activate พอดีโอเคงั้นต้องเล่นเพปใบนี้นะครับ เพปแล้วจั่วระเบิดขึ้นมา ตอนนี้ระเบิดเรา activate แล้วนะครับ โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนดาบนะเปลี่ยนดาบฟาดนะครับ
เจิมมีดข้าหน่อย
โอเคเห็นไหม เราต้อง spend 1 2 3เพื่อเซตนะ
เราจะทวงสิทธิ์ของเรา
มา turn หน้าเราขึ้นตรงนี้เราขึ้นตรงนี้คือ12ถูกป่ะดาบนี่คือ turn หน้าเรามี12เรามีใบนี้อีกถูกไหมนะครับ นี่คือการ set bomb นะครับ อย่าไปรีบลงเซตก่อนจั่วก่อนให้มีของเล่นยังไง damage เราทันอยู่แล้วเราไวอยู่แล้วช่วงท้ายนะครับ โอเคไหมเนี่ย
ไม่รู้จักข้าเหรอ
อยากฮิวไปนะ
เดี๋ยวก็รู้ ตายไปซะ
โอเคก็จะได้ฮิวอีก3โอเคตอนนี้เรามีเท่าไหร่ตอนนี้เรามีตรงนี้12ถูกปะ เรามีตรงนี้12แล้วก็เรามีระเบิดตัวเองอีก8ถูกปะเป็น20พอดีนะครับ ไป
เจอมีดข้าหน่อย
นี่ตีเข้าไปตั้ม12แล้วก็ใช้อันนี้หรือใช้อันนี้ก็ได้นะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปาดตัวเองไป แล้วก็พอข้อนี้เข้าหน้าอีกทีหนึ่งเห็นไหมพอไหมมันพอเห็นไหม มันพอถ้าไม่เจอ warrior อ่ะอายไม่เจอ warrior ไม่เจอ paladin อ่ะมันเซตได้นะครับ เราเครียดไปปะเนี่ย เราเครียดไปไหม หรืออยากได้แบบโหมดฮา เดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับสอนเล่นอีกเกมหนึ่ง spend เซต จัวจัวเซต หนึ่งจัวจัวเซตยิงนะครับ mini set จำเป็นต้องซื้อไหมครับ มันบางถ้าไม่จะไม่ซื้ออ่ะก็ craft บางใบได้แต่ว่าถ้าระยะยาวอ่ะพี่อยากให้ซื้อมากกว่าเพราะว่า หนึ่งคือด้วยจำนวน value มันคุ้มกับเงิน 2,000 โกหรือว่า
พบกับทิรันเดอร์
400 กว่าบาทนี่คือคุ้มมากๆเป็นแพ็ค ที่คุ้มที่สุดคุ้มกว่า pre-order อีกนะสำหรับ mini set นะครับ
หลอกเป็นมิตรกับทุกคน
โอเค อันนี้คู่นี้เราเล่นได้นะคือปกติเนี่ยเราจะไม่เก็บใบนี้นะครับเราจะไม่เก็บใบนี้แต่ว่าวันนี้เรามีระเบิด activate แล้วถ้ามีใบนี้ขึ้นเราเก็บใบนี้ได้โอเคไหม เอาทิ้งนะครับ เอามีมหัวจะระเบิด อยากได้โหมดฮาครับโอเคโอเคอ่ะไป เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนนะครับเราก็ไปโหมดฮากันเราเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น อะไรดี เป็นหมูนะครับเป็นหมู เราควรลงไหมเรายังไม่ควรลงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการให้โนมันลดก่อนนะเพื่อเราจั่วโนเนี่ยโนไม่ได้4มันคุ้มกว่านะครับ โอเคเขา Thief in the Shadow มาแล้วถ้าอย่างเงี้ยเราคอย แล้วไอ้นี่ได้นะ คอยจั่วที่เราลดไป2ถูกป่ะ ลดไป2เมื่อกี้เราพลาดนะเมื่อกี้เราพลาดตรงที่ว่า ลดไป4แต่มานาเราหมดแล้วไม่ได้งั้นต้อง Hero Power ไปก่อนนะครับต้อง Hero Power ไปก่อน
ก็
Turn หน้า เซตได้เท่ากับลด3ปุ๊บปุ๊บลด4แล้วก็ขึ้น no ได้ขึ้น no tempo ได้ถูกไหม มันจะเข้าลด3พอดีใช่ถ้าจั่ว no ขึ้นมา no จะเป็นลด4ลด4จะคอยลงได้ใช่ เพราะว่าจะเป็นตัวนาเวลแล้วมันจะไม่ลดอีกถูกไหม โอเค ต้องจั่วใบนี้นะครับ อย่างนี้คือไม่ดีนะอย่างนี้คือไม่ดีนะ ไม่เป็นไรเราขึ้นใบนี้ก่อนได้นะเราเพบใบนี้ได้ โอเคใบนี้โง่นะใบนี้โง่ ไม่จำเป็นไม่ต้องลงนะครับถ้าแบบมานาไม่เหลือไม่ขาดจริงๆไม่ต้องลงนะครับ เราเล่นใบนี้ได้นะเราเซตเราเริ่มเซตแล้วเล่นใบนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็เพบจั่วระเบิดทีนึง เอาไปก่อน8 damage มา เริ่มแล้วเริ่มเซตแล้วเริ่มมาแล้ว damage เราเริ่มมาแล้ว เธอหน้าขึ้นดาบถูกไหมเธอหน้าขึ้นดาบฟาดอีก เธอหน้าขึ้นดาบฟาดเซตอันนี้ได้ใช่ไหม ต้องหนีแล้วต้องหนี
เจอมีดข้าหน่อย
เธอหน้าเราก็ Lieutenant แล้วขึ้น Lieutenant เธอนี้อันนี้คือ12ถูกไหมตัวนี้คือ12 turn หน้าแล้วก็อันนี้8ท่าเดิม
มีคนเจ็บไหม
เล่นกับไฟไหมจ๊ะ12ยังไงเขาเหลือเศษให้เราอยู่แล้วนะครับเหลือให้เราชนอยู่แล้วเหลือให้ Lieutenant ชนอยู่แล้ว23 turn หน้าเรามี28 ถูกไหม
ว่าไงเจ้ากระสือทำตามที่สั่งหรือยัง
ถ้าเขา โอเค โอเค โหเป็น30ไปเลยว่ะ โหมัน burn ตัวเองด้วยนะ เธอนี้ต้องไปนะต้องไปนะ คือ turn นี้เราเล่น Lieutenant เราเล่น Lieutenant ได้ เพราะว่าเป็นอันนี้คือ turn สุดท้ายถูกไหมเราต้องซัดระเบิดให้เต็มข้อล่อให้เต็มแข้งนะครับ โอเคงั้นไอ้ดาบนี่ตีแน่นอนนะครับ
เจอมีดข้าหน่อย
เล่น Lieutenant นะครับ
คนตายไม่เคยหลับ
ต้องรีบเลือกแล้ว โจมตีไปแล้ว
อุ้ยตีไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยคอยไอ้เหี้ยเอ้ยตีไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย คอยเล่นไปที่ชนะไปแล้วว่ะ วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น ไอ้เหี้ยเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่พลาดเองอ่ะพี่พลาดเองพี่ขอโทษ เชื่อเอ้ยแม่งคอยไม่รีโทษแล้วแม่งเอ้ยจะไปเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ เบอร์ไง
มีคนเจ็บไหม
ทีนี้เลยไม่รีโทษเลย
เลือกยากจริงๆ
เอาเนื้ออีก
เจอมีดข้าหน่อย ต้องรีบเลือกแล้ว
ซ่อนไว้ซ่อนไว้ ทำไมไม่แบบ ไม่ได้เอ็ดวินไปด้วยวะ ขอโทษขอโทษเล่นพลาด ไม่งั้นสวยแล้วไม่งั้นได้คลิปแล้วเนี่ย โอ้ยเบอร์
ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ
มันฉลาดด้วยนะมันให้เหลือ
พังมันให้หมด อาวินต้องพินาศ
ยังไงดี เจอมีดข้าหน่อย เจอมีดข้าหน่อย
เกือบโดนพนิษ ผมรู้พี่เอาอาพี่อายด้วยพี่เขิน พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เบอร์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 อะ